สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับพ่อกับบ่าวเปียกคือเก่าครับพี่น้องครับ กับยามมื้อแลงประมาณ5 โมงแลงแหละครับพี่น้องครับอยู่บรรยาก อยู่ริมโขงครับพี่น้องข้างหลังก็เป็นริมน้ำโขงครับ โอ้ยบ้านผมก็สิกว้างแน่น้ำโขงครับพี่น้อง น้ำก็ขึ้นเนาะพี่น้องฝนก็จะมาแล้วครับพี่น้องจักกี่ท้ายแล้วหือไปแล้วครับพี่น้องเอา เริ่มเลยครับพี่น้องครับ อ่ะ โอ้มาเลยมาละไง เอามาตำเป็นตำหมึกครับพี่น้อง <laughs> ลืมบอกครับเขาได้หมึกครับตำหมึก ตำหนวดหมึกครับ นี่ตำเองครับพี่น้องว่าเปรียบคนตำเองครับ เอา ครับ ตกละทั้งนั้นครับทั้งเหนือตกละครับ ก็เห็นแล้วหรือไม่แล้วครับท้ายคลิปเนี่ยพี่น้อง โอ้จวดอยู่พี่น้อง สงสัยจะขามฟังแล้วพี่น้อง เหลือมาเอาเริ่มยิงยิบละ แล้วกันเด้อฝนเลยค่อยมา ตกแล้วพี่น้อง <laughs> บ่แล้วครับ ให้เพิ่งตกแห้งเด้อ โอ้ เสียงมาแล้วพี่น้องเสียงจากๆมาแล้วครับ <laughs> ฮะพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องครับ ฝนตกแล้วครับ <laughs> ครับพี่น้องต่อกันเลยครับ <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องฝนตกค่ำครับฝนตกค่ำหัวเลยพี่น้องโอ้เปียกเบิดครับพี่น้อง ฝนตกไล่ก็ง่ายขึ้นมาอยู่โฮมครับพี่น้อง บางหันมันอยู่ริมโขงครับอันนี้ก็ใกล้อยู่ครับใกล้ริมโขงอยู่ฝั่งนั่นก็ คือบ้านผมมันนี่บ่งนั่งผมนี่ครับก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านคุ้ยแดงครับพี่น้องครับ ของเรากว้างโอ้ยทั้งบ้านนั่น แจ้งจางป้างอยู่พี่น้องอันนี้มืดฝนตกครับพี่น้องว้า โอ้กำลังแสบๆเลยพี่น้องฝนตกครับ <laughs> ว่าแล้วครับมันนี่ ถ่ายคลิปบ่จบพี่น้อง <laughs> มันตกในห้ำก่อน ย่างตลาดพี่น้อง เห็นหนวดปลาหมึกเป็นตาแซ่บ เอา ไปจัดเลยครับพี่น้อง อ่อนดีมาละมื้อนี้ครับ ฝนตกดีดีอยู่หรอกพี่น้องแต่ว่าตกบ่ค่อยแห้งหรอก มากที่เป็นฝนตกลิ้นนะครับ เป็นครึมๆเนี่ยครับอยู่ข้างล่างมันแกล้งแล้วพี่น้อง ผมก็เปียก <laughs> น้ำปลาร้ากันนัวครับน้ำปลาแดกนะครับ ตำใส่น้ำปลาแดกนัวๆครับพี่น้อง น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าครับ ขมผักสลัดนะครับ ป๊าดพี่น้องแห้งแรงมาครับบัดนี้ อิ่มพี่น้อง ทำมือแล้วยัง มีบ่แมงวันเนี่ย เอา <coughs> อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> ฝนก็ตกห้ำครับสิเมือบ้านได้บ่นะพี่น้อง <laughs> แหล่มาทั้งบ้านนู่นครับพี่น้อง จังว่าสิแกล้งฝนเมื่อล่ะครับพี่น้องคันมันบ่หยุดอ่ะ เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องครับ ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามชมคลิปของบ่าวเปี๊ยกครับ ทุกกำลังใจทุก คอมเมนต์ ที่คอมเมนต์มาหาบ่าวเปี๊ยกครับขอนอบน้อมทุกคำคอมเมนต์เด้อพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเปี๊ยกก็สิขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ